เนี่ยนะพี่แนททำท่ามาตกได้ นี่ครับ อันนี้เป็นหมึกประเภท อันนี้ประเภทหมึกเดี๋ยวนะเขาเรียกอะไร
อ๋ออันนั้นเขาไม่ได้พ่น
หมึกหลอดหมึกหลอดอ๋อนี่มีไข่ด้วยนะฮะ
หมึกกล้วย
หมึกกล้วยอ๋อเขาเรียกหมึกกล้วยนะฮะนี่ครับ
ไข่เต็มท้องเลย
ใส่ตรงไหนอ่ะ
มีไข่ด้วย
ไม่นี่ใส่ในนี้ค่ะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับเดี๋ยวนะ
อ๋อไม่ต้องแยกว่าของใครเป็นของใคร
พี่ เดี๋ยวรวมกันครับเดี๋ยวเราหุ้นกันครับเดี๋ยวเราหุ้นกันนะฮะ
เดี๋ยวเราแชร์กัน
ครับ หุ้นกันนะฮะโอ้นี่ เป็นคนละประเภทนี่หมึกไข่
ไข่เต็มเลยอะไม่รู้
อ๋อนี่ไข่เต็มเลยเหรอเฮ้ยนี่สวยนะ นี่ครับมันมีไข่ด้วยนะไม่มีน้ำจะพ่นแล้วครับ อันนี้สังเกตดูเขาไม่เห็นมีหมึกดำๆอ่ะพี่มันออกขาวๆ
ขอยางเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึง
นี่ครับทีมงานของทาชโยครับเขาตกได้พี่อะไรครับพี่อะไรครับ พี่หนุ่ยตกได้นะนี่พี่หนุ่ยคนเก่งของเรา
โอ้ตัวใหญ่มาก
โอเคนะครับ
เอาสิงมาสิงมา
ก็คึกคักกันใหญ่นะครับมีทั้งปูมีทั้งหมึกนะวันนี้นะครับ
ตื่นเต้นมากเลย
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ
ตัวโคตรใหญ่เลย
ไหนอ๋อได้ปูอีกแล้วนะครับน่าปูต่อเนื่องเลยนะครับอ๋ออันนี้ปูม้า ปูม้าปูม้า น้องแนทได้ปูม้านะครับโอ้เก่งมากเลยครับ
เห็นอย่างเดียว
เดี๋ยวนะอ๋อปูม้าใช่
วางนะวางนะมันคีบนะ
เอาใส่ไหนใส่รวมก็ได้พี่รุ่น
เหมือนลุ้นมวยเลยอะ
นี่ปูม้านะครับ ปูเนี่ยเป็นปูที่ว่าเขาเอาไปนึ่งนะฮะแล้วก็ใส่ทำส้มตำปูม้าได้นะครับปูประเภทนี้นะฮะเป็นปูภาษาอังกฤษเรียก blue crab นะฮะตัวนี้ นู่นได้อีกแล้วครับโอ้ต่อเนื่องมาเลยครับ นี่ครับ ได้อีกแล้วครับมาลุ้นดูว่าตัวใหญ่แค่ไหนครับลุ้นดูนะครับ โอเคนะครับได้แล้วนะครับ นี่ได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ โอ้อันนี้เป็น ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่ว่าก็อย่างดีนะครับถือว่าได้นะฮะนี่ครับสุดยอดเลย
น้ำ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 พ่นแล้วนั่นพ่นพ่น
โอเคนะครับ นี่ลงไปแล้ว ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel. Thanks for watching this take it quick
ไอ้ยาวเห็นไหม
for night time. Thanks for watching.
เปล่า
เกาะทะลุทัวร์